สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศอยู่ที่วัดดอนสวรรค์จำปาดง หลังจากที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างถนนหนทางเนาะจากจำปาดงมาวัดดอนสวรรค์ ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกเนาะที่ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้เนาะสร้างถนนหนทาง ก็เปรียบเทียบก็เหมือนกับทางไปสู่สรวงสวรรค์เนาะเนี่ยครับก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดี ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนระหว่างจ่ายตังค์เนาะนี่แหละครับพุทธปาด บิลอีหยังครับ บิลอันปูนเมื่อวานนี่บ่เนี่ย
แม่นครับ รถปูน
ปาด ก็หลายแท้สินะ
31
31 31 31 คันบ่ครับ
31 คันครับ
ปาด เป็นจักคิว บ่แม่น 100 กว่าคิวผมบ่
เขาว่า 186
186 คิว ปาด แล้ว 4 ทุ่มเนาะ เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สดอยู่เมื่อคืน <laughs> ฮะ จนวินเนาะ โอ้ ครับผม วินน้ำ <laughs> อิ่มใจเนาะ น้ำใจ FC ลุงพลป้าแตน พุ้นนะ ปุ้ย บิลครับพุ้นนะ อ่ะ ยอดทั้งหมด เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ FC ดูก่อนเนาะ โอ้ มีฮอดเสื่อ มีฮอดตลับเมตรได้นี่ ของฝากเนาะอันนี้เนาะ ของฝาก นี่ครับพุ้นนะ บิลครับพุ้นนะ บิลปูนครับ เพิ่นกำลังมาเคลียร์กันอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดดอนสวรรค์จำปาดงนะ อันผมกับมานั่งกับมาถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเด้อนี่ มากินต้มเป็ดนำกันเด้อครับเด้อ นะครับ กำลังเช็คเที่ยวรถซีแพ็คอยู่เนาะ ว่าได้กี่เที่ยวกี่เที่ยวเนาะ กำลังนับกันอยู่ ใบเสร็จเนาะ ใบเสร็จพุ้นนะ เพิ่นเคลียร์กันอยู่ว่าได้จักคันจักคันจักเที่ยวเนาะ นะครับ กำลังตรวจเช็คอยู่ก่อนที่จะจ่ายตังค์เนาะ นี่ครับพุ้นนะ 33 <laughs> ว่าได้ใส่อีก
ตัวไหนแล้ว
33 เที่ยว มาอีกแล้วบัดนี้ ผู้หนึ่งได้นับได้ 31 ผู้หนึ่งนับได้ 33 ครับบัดนี้ เอานับใหม่ นับมาให้มันตรงกัน
ไปใส่ลง
ครับ กำลังนับกันอยู่ครับ ได้ 33 เที่ยวเนาะ นะครับ เพิ่นกำลังนับกันอยู่เนาะ ยอดทั้งหมด โอ้
เขายัดเขา
377,200 บาท อันนี้บ่ครับ ยอดทั้งหมดนะ ใช่ ผมขอถ่ายให้ FC เบิ่งนะ นี่ครับ FC ครับ ยอดทั้งหมดเนาะ FC ดูลุ้น ยอดทั้งหมด โอ้โห ลดอยู่บ่ครับนี่ ส่วนลดจากราคาพิเศษอีก 3,000 บาท ป๊าด ลด 3,000 บาทเนาะครับเนาะ ยอดคงเหลือทั้งหมด 377,200 บาทครับ FC ทั้งหมดนี่ นี่ครับ ส่วนลดเนาะ 3,000 บาท นี่ โอ้ ทั้งหมดจะเป็น 377,200 บาททั้งหมดเนาะ ที่ FC ร่วมด้วยช่วยกันเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็รวมกับยอดกฐิน กฐินสามัคคีเนาะ ที่ FC ทั่วโลก ลุงพลป้าแตนเนาะ ที่มาถวายอยู่ที่วัดดอนสวรรค์เนาะ กับเมื่อวานนี้แหละ ยอดเมื่อวานรวมกันที่เทถนนคอนกรีตก็ 377,000 บาทเนาะ แต่ว่าผมก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านแล้วแหละ ยอดทั้งหมดเนาะที่โอนเข้าบัญชีอยู่ที่ 203,000 บาทเนาะ 203,000 บาทเมื่อวานนี้นะ ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ยอดโอนเข้าบัญชีวัดเนาะ โอ้โห แป๊บเดียวได้ 200,000 กว่าบาท ถือว่าเร็วมากนะครับเนาะ ถือว่าเร็วมาก ผู้ใหญ่ก็ชาวบ้านก็พากันนั่งโสเหล่กันอยู่เนาะ <laughs> ดีอกดีใจ คำว่าโสเหล่ก็คืออันคุยกันนั่นแหละครับเนาะ โสเหล่ <laughs> บ้านผมก็เอิ้นโสเหล่กันครับ คุยกันว่าได้หลายปานใดแต่ละอย่างใดเนาะ แทบ โอ้ ดีใจหลายครับ เพิ่นว่า บ่รู้ว่าจะยอดจะถึงขนาดนี้เนาะ และก็เร็วด้วยเนาะครับเนาะ โอ้ ให้ก็เฮ็ดบุญกฐินพุ้นเด้อ เมื่อวานนี่ยอดหลายครับ เมื่อวานนี่ นี่ครับ ก็รออยู่ครับ รอสรุปยอดตอนนี้เนาะ พุ้นนะ เคลียร์กันอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวดูยอดว่าจะลงตัวได้เท่าไหร่นี่ ผู้หนึ่งก็นับได้ 30 ผู้หนึ่งก็ 31 ผู้หนึ่ง 33 เนาะ ให้มันลงตัวกันอยู่เนาะ ครบแล้วทีนี้นะ หาให้พ่อได้ใบเสร็จ <laughs> ครบแล้ว ยอดทั้งหมดครบตรงกันปะครับบัดนี้ ยังกำลังเคลียร์กันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ อ่ะ นะครับ ยอดกำลังเคลียร์กันอยู่ครับ นับใบเสร็จเนาะ เดี๋ยวนับใบเสร็จตอนนี้นะ แต่ว่าทาง หจก.ศรีธรรมวัสดุเนาะ รวมยอดมาแล้วได้ทั้งหมด 377,200 บาท ส่วนลด 3,000 บาทเนาะ ลดพิเศษเลย นี่เพิ่นก็มีของแถมมาให้พร้อมได้พุ้นอ่ะ เป็นเสื้อตัวนี้นะ คือใส่แล้วขยันเนาะ ใส่ตัวนี้แล้วขยัน เสื้ออันนี้บ่แม่นเสื้อขี้คร้านเด้อันนี้ เสื้อแล้วใส่ขยันพุ้นอ่ะ โอ้ 1 โหล 2 โหล 3 โหลเนาะ พุ้นอ่ะครับ มีอันตลับเมตรพร้อมพุ้นอ่ะ โอ้ สี่ตลับเนาะ ของแถมเนาะ ของแถม ของสมนาคุณเนาะ เนี่ยครับ โอกาสหน้าฟ้าฝนใหม่ เดี๋ยวสิมาใช้บริการใหม่ หจก.สิริธรรมวัสดุเนาะ พุ้นอ่ะ เพิ่นมีสองสาขา บ้านม่วงแน่ ทั้งบ้านเหล่าบ้านทอนก็มีได้พุ้นอ่ะ ลูกค้านี่ ชื่อลูกค้าก็คือนี่ครับนี่ ชื่อลูกค้าวัดดอนสวรรค์เนาะ ที่อยู่ก็คือทางเข้าจำปาดงนะ เบอร์ผู้ใหญ่บ้านเด้อ นี่เบอร์ผู้ใหญ่บ้าน 0806481161 เนาะ ถ้า FC อยากโทรมาเล่นมาคุยมาจากับผู้ใหญ่บ้าน ก็เบอร์โทรเบอร์นั่นแหละนะครับเนาะ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
นะครับ พร้อมที่จะจ่ายตังค์แล้ว ป๊าด โอ้โห นี่ครับ ก็จาก FC ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันกับชาวจำปาดงเนาะ ที่ทำบุญกฐินเนาะ นะครับ และกับเมื่อวานนี้ FC ก็โอนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ จนถนนหนทางจากจำปาดงมาถึงวัดดอนสวรรค์เนาะ ก็ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับเนาะ ทั่วโลกเมื่อวานนี้เนาะ นี่ผมก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ การรับมอบแล้วก็จ่ายตังค์เนาะ ค่าถนนคอนกรีตเมื่อวานนี้นะ
ราคาพิเศษค่ะ แม่น ราคาคิวกับเป็นราคาพิเศษ
ราคาพิเศษแล้วเนาะ
อีกเทื่อนึงค่ะ
อ๋อ พิเศษและพิเศษเนาะ ถ้าแม่นก๋วยเตี๋ยวกับใส่ไข่พร้อม <laughs> ลดกระหน่ำเนาะ ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ ผู้ใหญ่บ้านชี้แจง นะครับ 300,000
ยอดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ทางบริษัทสิริธรรมนะครับ เจ้าของเพิ่นก็ร่วมทำบุญด้วยนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์ก็คงได้จ่าย 377,200 บาท
โอ้ ครับผม
เพิ่นก็ให้เสื้อมาให้
ใส่ เพิ่นให้เสื้อมาให้ช่างนำบ่ พุ้นน่ะ
ขอตลับเมตรเด้อ
ใส่ตลับเมตรได้อยู่เด้ครับนี่ ตลับเมตรก็ได้อยู่พุ้นน่ะ ตลับเมตรก็ได้พุ้นน่ะ โอ้ ได้หมดเลย 377,200 บาททั้งหมดครับ FC ครับ นี่ยอดทั้งหมดที่ FC ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ นี่ครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 377,200 บาทนะครับเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกเนาะ แล้วก็ชาวจำปาดงนะครับเนาะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำถนนหนทางมาสู่วัดดอนสวรรค์จนเสร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะ นะครับ โอ้โห ก็จ่ายตังค์เนาะ รับมอบนี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านก็จะจ่ายตังค์ทั้งหมด 377,000 บาทครบเนาะครับเนาะ นี่ครับ ส่งมอบครับ เก็บภาพไว้นะครับเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับผม จ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะ เนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย
ขอขอบคุณนะครับ ยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตน แล้วก็ FC ทั่วโลกทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับ ถนนสายวัดดอนสวรรค์นะครับ ถนนสายสู่สวรรค์นะครับ วัดดอนสวรรค์ ก็วันนี้ก็ได้จ่ายเงินให้ทางบริษัทสิริธรรมเรียบร้อยแล้ว จำนวน 377,000 บาทนะครับ
ครับผม
ท่านบริษัทท่านก็ลดเต็มที่แล้วนะครับโอกาสหน้าใช้บริการใหม่นะครับ
ครับผม ครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม <laughs> ไม่ยังมา เอาไมค์บ่ ฮะ โอ้ <laughs> จะเอาไมค์ไหมผู้ใหญ่บ้านบ่ ฮะ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม